สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูรถน้ำมัน บังคับทางเรียบนะคะ เป็นสเกล 1:8 นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ด้วยระบบเพลาประกอบเสร็จมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสินค้าแบรนด์ kyosho ของญี่ปุ่นค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นรุ่นใหม่ KE 25SP นะคะ พร้อมคาร์บูเรเตอร์แบบสไลด์ แล้วก็มีชุดเชือกกระตุกแบบ Recoil Starter นะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่กินน้ำมันค่ะ เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ 2 สปีดนะคะ มีลูกปืนลดแรงเสียดทานนะคะ ทั้งคันเลยทั้งหมด 20 ลูก ส่วนถังน้ำมันนะคะ มีขนาดความจุ 150 ซีซีค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องจัดหาเพิ่มเติมนะคะ ก็มีที่จุดหัวเทียน กระบอกเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็น้ำมันไนโตร แล้วก็แบตเตอรี่ขนาด 2A จำนวน 8 ก้อนค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งเราก็ run-in ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็กำลังจะจัดส่ง แต่ทางร้านนะคะ ก็ยังมีแบรนด์ รถน้ำมันนะคะ อีกหลายแบรนด์เลยที่ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ มีทั้งทางฝุ่นแล้วก็ทางเรียบค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ simokhobby.com ได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็น body ของเขาค่ะ